กล่องทั้งนี้นะจ๊ะก็จะเป็นนี่ค่ะปลาแดกสวีเดนนะจ๊ะมีไข่ทุกตัวนะจ๊ะแล้วก็จะมีหอมแดง หอมหัวใหญ่มันฝรั่งต้มหัวใหญ่กำลังแทะส่วนทางปุ่นก็เป็นขนมปังที่กินคู่นะคะ ของแม่ไหย่น้อยก็เตรียมไว้แล้วค่ะข้าวกับพริกป่นแล้วก็ ผงชูรสรอบนี้ก็จะกินแบบสไตล์ฝรั่งให้เบิ่งก่อนนะคะ ปลาร้าสวีเดน เดี๋ยวเรามาดูตัวมันนะจ๊ะ ตักก่อน ตักโตมันตักโตมัน ตัวใหญ่ดีค่ะนี่ค่ะ แทะก่อนนะคะ ใส่มือเลยมันบ่มุมดอกเดี๋ยวแม่น้อยก็จะใส่มือคือเก่าละค่ะ พอดูอาการแล้วมันบ่พอสิแล้วดอกซ้อนซ่อมกับมีดนี่ เดี๋ยวจะกินให้พี่น้องเบิ่งในสไตล์ของฝรั่งก่อนนะคะรอบนี้ นี่ค่ะ ไข่มันไม่น้อยมากมากไข่มัน เดี๋ยวแชนสตูราเอก แค่
Mm.
นี่ไข่มันค่ะ แซ่บ แกะเนื้อแกะกลางมันออกก่อนบ่ใส่มือบ่ได้ดอกพี่น้อง ต้องใส่มือแต่ขอบอกเลยว่าใส่มือน่ะ ล้างไปค่ะมือ ดมเบิดคืนแล้วค่ะมื้อนี้น้ำยายังก็ออกบ่ได้ค่ะ น้ำยาอะไรก็ช่วยไม่ได้นะคะ กินแรงแต่อร่อย คือบ้านเฮาล่ะค่ะปลาแดกคือกันล่ะบ้านเฮาที่ว่าปลาแดกโหนงปลาแดกหอมๆเหม็นๆที่ผู้ใดมักปลาแดกเหม็นๆนะเขาเอิ้นปลาแดกโหนงเนาะ ก็สิสไตล์เดียวกันนะคะ เคี่ยวกลางออกก่อนกวางไปทางนี้ สองตัว จัดไป เจาะมันก่อน ได้เปเปอร์ได้เปเปอร์
Ja, jag vet inte.
De har spelat fotboll med eller? Har höra de ser jag hör nu.
Ja, spelar nu.
Vilken team?
SAIK. Sandvikens AIK. Spelar mot Remember.
ซันวีเกน เขาแข่งฟุตบอลนะจ๊ะอยู่ข้างบ้านอยู่หน้าบ้านว่ามันข้างบ้าน ใส่มือก็ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเรากิน แบบสไตล์แม่ไหย่น้อยอีกรอบนึงก่อน เดี๋ยวมันสิจกนั่นจกนี่ยากมันเหม็นจริงๆเด้นี่แต่ว่ามันแซ่บถามว่ารสชาติจะเป็นแบบใดเดี๋ยวจะบรรยายให้ฟังนะคะว่า ในตัวรสชาติของมันจะเป็นยังไงเนาะ เขาก็ได้ปลาแดกมาแล้วเดี๋ยวมันก็จะเคลียร์กลางก่อนเด้อค่ะกองทางพุ่นกระเบิงพอใหญ่ไปทางพุ่นนะคะ มาเคลียร์กลางแล้วเราก็จะเอา มันฝรั่งหนึ่งก้อนโอ้ยมันสิมีแต่ตัวใหญ่แท้ล่ะค่อยมันสิกินเบิด Jättestor ปกติ
Ja, ja, bara bygg.
Från Sven och från
Nej, från söder.
Solen eller köpa
Söder.
Solen ของพ่อใหญ่ใหม่นะคะ มันฝรั่ง ที่จริงเขาก็ต้องใส่เนยนะคะ แต่แม่น้อยบ่ใส่เนยแม่น้อยจะใส่เป็นหอมแดงนะคะ พ่อใหญ่ยังแทะเนื้อปลาด้วยเฮ้อเด้ออ่านกล่องทางผล นี่จะใส่เป็นหอมแดง เตรียมกระดาษ สักหน่อยแน่ เอาไปสู้นางนางก็สิอารมณ์เสียนางเป็นคน control นี่หยังบ่ได้ เดี๋ยวจะกินอันเนี้ยเตรียมสำหรับกินของไทย สไตล์ไทย หล่อสไตล์ฝรั่งก่อนนะคะ จัดไปหนึ่งคำ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เอาไข่ปลาไปเลย น้ำลายแตก แม่น้อยมักกินมักกินเด้ สมัยแต่ก่อนเขาจะมีขายแค่ช่วง หน้าร้อน Prata om vad de förut det förut så kan man så gamlaนะ De har säljer bara summer midsommar Men nu de har säljer hela tiden.
Ja.
เนื้อตะกอดเอก
Ja.
พ่อใหญ่บอกกินขนมปังคือพ่อใหญ่
Jag var inte här.
นะ ปลาแดก ปลาแดกกับมันฝรั่งอาปากง่ำ มันจะเป็น คันดูโก ยันตำกล้องมันหน่อย จะเป็น ออกเข้มๆนัวๆแต่ เค็มๆนัวๆแต่ว่ามันก็จะมี ความหอม สำหรับคนที่มักกินปลาแดกก็จะว่าปลาแดกหอมกับปลาแดก โหน่งปลาแดกหยังซี้เนาะถ้าคนว่าบ่มักจั่งซี้ก็สิว่าเหม็นแต่จริงๆแล้วถ้าผู้ใดกินปลาแดกได้ก็ไม่แน่ว่าอันนี้ก็บ่ต่างกันสิต่างแน่ก็คือเราเพิ่มแม่ใหญ่ชูลงไปผงนัวลงไป มันสิถูกปากซุมเฮาเนาะเพราะเฮามันติดกินแบบ ออกนัวนะจ๊ะ เอากินอีกคำนึงนะจ๊ะให้ดู เดี๋ยวก่อน สำหรับพี่น้องที่อยู่กล่องฝั่งนั้นนะคะใจเย็นเด้อพ่อใหญ่ไปสอบหาของอยู่ มาแล้ว นั่งบ่แล้วอ๋อนั่งบ่มีชีสก็เริ่มอูส นั่งกินยังนั่งตรงได้ชีสแต่นั่งบ่มีชีส สตันได้ให้ โต๊ะมันหน่อยเองนะพอละ โต๊ะมันหน่อยจ้ะสถานที่ข้างนอกนะคะ มันตั้งกล้องเป็นถ้าเบิ่งสองคนก็บ่ได้มันก็จะบ่ได้เห็น ภาพในการกินอาหารชัดเจนปานใดเนาะ ก็พยายามแยกเป็นสองกล้องแล้วกันนะจ๊ะอยากให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอ๋อนี่ปลาแดกสวีเดนเขากินกันแบบนี้เนาะจ๊ะเบิ่งในสไตล์ของแม่ใหญ่กินแล้วก็เบิ่งในสไตล์ของพ่อใหญ่กินนะเพิ่นจะกินแบบนั้นเนาะ อีกคำหนึ่งแซ่บๆพี่น้องในตอนปลาแดกอยู่ข้างใต้ ขาดบ่ได้ต้องกินวอดก้า หรอก เรื่องไปเอามัน คนละฟัง เข้ากันเข้ากันก็หอมแดง พ่อใหญ่เตรียมไว้ให้หมดเลย อย่าว่ากูด่าเมียดเลิศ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  พ่อใหญ่เพิ่นมักอันหอมหัวใหญ่แม่น้อยมักหอมหัวแดง นี่ไข่มันน่ะพี่น้องยำลงไปมันจะกึกกึกกึกเบล็ดเต้าอมเอก เย็ดตะกอด
Ja.
กล่องนั้นก็เบิ่งพ่อใหญ่ไปเด้อแล้วเว้าภาษาไทยบ่ได้ <laughs> เบิ่งสองกล่องสองคลิปเอา เบิ่งเตรียมได้แล้วบ่ สโกล
Ja. Skål.
สโกล นี่ก็ไข่ Not too that smakar bättre vi äter för år. Det är från panjer. นี่ว่ามันแซ่บกว่าแม่ว่าแซ่บกว่าปีที่แล้วที่กินกันปีที่แล้วก็นั่งกินอยู่มุมนี้แหละจ้ะมันมืดๆบ่มีไฟนี่เดี๋ยวจักหน่อยมันก็มืดๆแล้วค่ะเดี๋ยวก็ถ่ายคลิปบ่ได้แล้วนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะสำหรับ การกิน สไตล์ฝรั่งของแม่ไหย่น้อย ปลาแดกสไตล์ฝรั่ง ปลาแดกสวีเดนกินสไตล์ฝรั่งเนาะจ้ะก็เอาสนิทซะก่อนเดี๋ยวมันจะไปอุ่นข้าวมากินสไตล์ของแม่ไหย่น้อยนะจ๊ะหนึ่งความรักหนึ่งปรารถนาดีและรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บหัวขวัญแม่ไหย่น้อย ไปเอาเขามากินกับอันปลาแดกสวีเดน โอ้โหกินไปแล้วเราเนาะมันฝรั่งมันเป็นแนวข่อยมักเนาะนี่มองข่อยสิกินแซ่บ มาได้อจ้ะบัดนี้ กินแบบ สไตล์แม่ไหย่น้อยกับปลาแดกสวีเดน แค่นี้มันฝรั่งข่อยบ่ปลื้ม กินพ่อให้พี่น้องได้เบิ่งกันโอ้ย เดี๋ยวยับขึ้นนิดนึงนะจ๊ะกล้อง มันจะไปเห็นกันอีกแล้วมั้งเดี๋ยวก่อน นะ ปลาแดกมันจะบ่ใส่ซ้อนส้มหรอกค่ะ พี่ หอมแดง แวนตา แวนตาเม มาใส่ ตัวนี้แม่ ไม่แท้มันลิงนะเอาก้อนใส่ อูสตูร พาดหั่นปลาแดกเริ่มไป แน่จะแอตตาเอกกรึบกรึบกรึบ ยำเอกยำเอก <laughs> ยำไข่ปลามาละแซ่บแซ่บเนาะพอเต้าอมมาเย็ดตะกด มาสโกล
Ja.
แล่ปากกันกัน กินแซ่บๆ เนื้อมัน บักพริกหน่วยเห็นบ่ กล่องทั้งปุ่นว่าต้องอิจฉาเด้อเดี๋ยวค่อยเบิ่งเอาเด้อ มันมีสู้ ขาดมันมีสู้มันก็บ่แซ่บเนาะ มีสู้คืออีหยังมีสู้กับผงชูรส นี่แหละค่ะใส่ลงไปบ่ต้องเบิดเพื่อมีรอบสอง โคกเข้าเข้าวันไหม เพีย บาดนี้แซ่บเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บเบรกบ่อยู่ค่ะแซ่บเบรกแตกเลย ก็สิกินมื้อได้บาด เหม็นก็มันเหม็นไปเอ้อเศร้าโลดเนาะมันบ่แล้วบ่สวกเนาะพี่น้อง นี่เดี๋ยวก็จะเหม็นคือเก่าละใบซ้ายใบเนาะขวาก็เหม็นคือเก่า นี่ เจ้าจะติ่งดูอะไรพ่อใหญ่กล้องข่อยเลิก มันบ่มีหม้องง้อยกล้องพี่น้องเรื่องของเรื่อง เห็นอยู่ดอกเนาะอาหารการกิน เนี่ยก็จะกินสไตล์ของมีอะไรซี่ค่ะ บักพริกหน่วย สีปลาแดกค่ะ พี่ค่ะ หอม แซ่บหลาย มาโลดบาด
Ät fisk.
ฮะ
Ja.
บักพริกหน่วยกับปลาแดก Kan du gärna lite. Det är okej, det är okej. Tack, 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 tack. ข้าวปลาแดกบักพริกหน่อย หอมแดง สเกิร์
Ja, helt lite.
เลยขาเจ้ากันขอกินข้าวนี้กันค่ะ ของถ้าผุนก็สีสาวมันยังหน่อยเนาะ
Du har inte smaka?
นะ ยายอกเวียด นะคะแอดป่ะเปิดรุ่น
Mhm.
มันแซ่บ
Don't think so.
สำนายแอตตาเปเปอร์ เหนื่อยมากที่ต้องกินกระดาษนี่แหละ
Nej. Oh, it's the old.
ปลา
Mjuk.
อ๋อ
But now hård.
ปลาแดกสวีเดนนี่รายการของ ทบายไลโชว์นะคะของคุณต้อยนะคะเป็น คนที่มาไทยทำอยู่สวีเดนซื้อหยังเนาะในพิธีกรเพิ่นนะคะ คุณอะไรเนาะจำชื่อเพิ่นบ่ได้ เพิ่นมาไทยทำอยู่ต็อกโฮล์มนะคะ กินแบบเดียวกันกับพ่อใหญ่กินนะคะที่ว่าพ่อใหญ่กินเขาจะกินแบบนี้เลยจ้ะกินกับขนมปังแบบเพิ่นพ่อใหญ่กำลังเฮ็ดแล้วก็ใส่ชีสแล้วก็ทาเนยนะคะ แล้วก็มันฝรั่งแล้วก็ใส่ผัก แล้วก็สิมีหอมนะคะ เนี่ย นี่คือรูปแบบในการกินจริงๆไม่ได้จ้ะ ถามว่า คนสวีเดนจริงๆมันคันแลมนะคะ คนสวีเดนจริงๆกินปลาแดกสวีเดนทั้งหมดทุกคนบอค่ะ เป็นบางคนว่าพอเต้าอมว่า Somliga person inte äta alla person bara någon person som äter surströmming
Ja. Inte alla. <laughs>
บ่ทุกคนนะจ๊ะ
Nej, inte alla. Men många. Up i the north. Norrland. Lite.
ไม่น่ากินอันนี้แหละไม่น่าคิดฮอดอัน ปลาแดกบ้านเฮา คล้ายๆปลาแดกแป้ง ของพวกพี่น้องชาวซวยเฮานะแถวมันสิมีอยู่ขุนหาญเนาะค่ะบ้านแม่น้อยแล้วก็สิมีแถวสุรินทร์บุรีรัมย์นี่บางอำเภอบางทีมันสิเป็นแป้งแบบเป็นปลาแดกที่แบบมันมีแป้งผสมนะจ๊ะ แซ่บๆกินมันสิออกแบบปลาแดกนั่นเลยจ้ะสำหรับคนที่เคยกินนะคะ มา สโกล
Så.
แบบ พริก เผ็ดครับ จะไม่ได้เอาเขาตื้มบ่แซ่บหลายบัน ตอนใหญ่ๆพี่น้อง ใส่พริกลงไป หยุมบาด เว้ย ตื่นถือกล้องไปแล้วจานนี่ไหม กล้าง ได้ไปเมืองไทยเที่ยวหน้า ได้ไปเมืองไทยเที่ยวหน้าเสียไป อยู่ดอก จะไปเปิดใช้เลยพี่น้องบ้านสิว่าเหม็นตึงตึง กระป๋องหนึ่ง400กว่าบาทแบบถือก็มีค่ะแบบ300กว่าก็มีนะคะ อีกคำหนึ่งเห็นบ่ สำหรับผู้ใดที่อยู่สวีเดน เราคิดว่าบ่แซ่บลองเฮ็ดสูตรพญานาคเบิ่งเด้อ คันผัวพากิน แซ่บแท้บัด มันจะติ่งดู
Ah, you have it.
แฮ่ กดสัมฟาน สโกล
Oh,
ตาส้นแก้ว
more.
เบื่อเอามาอยู่ก่อนเขา ลองเฮ็ดแบบแม่หน่อยเบิ่งเด้อ แล้วลองว่าแซ่บแน่นอนหนึ่งความหักหนึ่งปรารถนาดีจ้ะได้รักจากใจนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บ